ก่อนที่ฟุตบอลอาชีพไทยลีกสองจะเปิดฤดูกาลชื่อของราชันโคขาวลำพูนวอริเออร์น้องใหม่ในลีกรองประจำฤดูกาลนี้ถูกพูดถึงเมื่อข้าไปเกี่ยวประธานสโมสรอย่างไรก็ดีในมุมมองของฟุตบอลแล้วพวกเขาสามารถยกระดับตัวเองได้อย่างน่าสนใจ ฟุตบอลอาชีพไทยลีกสองจะเข้าสู่การเปิดฤดูกาลในเดือนกันยายนหรืออีกไม่กี่วันนับจากนี้ชื่อของสโมสรฟุตบอลลำพูนวอริเออร์ทีมน้องใหม่ที่ก้าวขึ้นมาจากไทยลีกสามกลายมาเป็นทีมที่ถูกกล่าวถึงทันที นับจากปลายสัปดาห์เมื่อผู้บริหารของฟุตบอลแห่งนี้ตกเป็นผู้ต้องหาคดียาเสพติดและการพนันออนไลน์ซึ่งขณะนี้อยู่ในระหว่างการสู้คดี ประเด็นที่ทำให้ราชันโคขาวลำพูนวอริเออร์สโมสรฟุตบอลอาชีพจังหวัดลำพูนกลายมาเป็นเรื่องร้อนทางสังคมก็คือการถูกเชื่อมโยงว่ารายได้ที่นำมาใช้ในการลงทุนเพื่อสร้างความสำเร็จตลอดหนึ่งฤดูกาลจนได้เลื่อนขั้นจากไทยลีกสามขึ้นมายังไทยลีกสองอาจจะมีแหล่งที่มาอย่างผิดกฎหมายเส้นทางของลำพูนวอริเออร์ตลอดหนึ่งฤดูกาล สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด สำหรับในวงการฟุตบอลอาชีพแล้วนี่คือการก้าวกระโดดอย่างรวดเร็วหากมองไปถึงการเปลี่ยนแปลงผู้บริหารจากอนุสรณ์วงศ์วรรณที่วางมือจากการกุมบังเหียนอย่างยาวนานไปทำงานในฐานะนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนและส่งมอบภารกิจนำพาสโมสรฟุตบอลแห่งนี้ให้อยู่ในมือของพงศิริถาราชวงศ์ศึกนักธุรกิจวัย สามสิบ ปีชาวลำพูนที่มีฐานะธุรกิจในวงการสถานบันเทิงจังหวัดเชียงใหม่ให้เข้ามารับช่วงต่อของทีมโดยบทบาทประธานสโมสรแบบเต็มตัวในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หลังจากผ่านประสบการณ์มาแล้วในฐานะผู้จัดการทีมก่อนหน้านี้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ย้อนไปในเส้นทางฟุตบอลในรอบ สอง ปีคือฤดูกาล สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผลงานในเส้นทางของราชันโคขาวที่มีบอสตาลพงศิริถาราชวงศ์ศึกเข้าไปร่วมทำหน้าที่บริหารสโมสรถือว่าไม่ธรรมดาเพราะเมื่อครั้งนั้นในไทยลีกสามที่แบ่งออกเป็นสองโซนคือกลุ่มบนและกลุ่มล่าง กลุ่มบนอันหมายถึงทีมที่มาจากลีกภูมิภาคในโซนตอนบนของประเทศที่มีทีมฟุตบอลจากภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางรวมอยู่ในโซนนี้รวม สิบสี่ ทีมราชันโคขาวสามารถจบผลงานด้วยอันดับสามของตารางไม่ได้สิทธิ์ในการเลื่อนชั้นสู่ไทยลีกสามโดยทีมที่ได้เลื่อนชั้นคือขอนแก่นยูไนเต็ดแพร่ยูไนเต็ดและนครปฐมยูไนเต็ดที่เลื่อนชั้นมายังไทยลีกสองประจำฤดูกาล สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากทั้งหมด ยี่สิบแปด ทีมที่เล่นอยู่ในไทยลีกสามทั้งสองโซน เข้าสู่ฤดูกาล สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โครงสร้างของไทยลีกสามเปลี่ยนไปเมื่อเป็นการรวมทีมฟุตบอลจากลีกภูมิภาคหรือไทยลีกสี่ให้เป็นไทยลีกสามและแบ่งการแข่งขันออกเป็นหกโซนหรือหกภูมิภาคปรากฏว่าผลงานของราชันโคขาวท็อปฟอร์มอย่างต่อเนื่องเมื่อพวกเขาจบฤดูกาลในฐานะแชมป์จากโซนภาคเหนือโดยแข่งขันไปทั้งหมด สิบห้า นัดชนะ สิบสาม และแพ้ สอง และลูกทีมของบอสตาลพงศิริฐานราชวงศ์ศึกก็ยังคงสร้างความร้อนแรงอย่างต่อเนื่องเมื่อจบฤดูกาลด้วยการเป็นแชมป์จากการเอาชนะเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดทีมจ่าฝูงจากภาคโซนตะวันออกในรอบแชมเปี้ยนส์ลีกรวมผล สอง นัดคือชนะไป สาม ประตูต่อ สอง ซึ่งทีมจากไทยลีกสามได้เลื่อนขึ้นสู่ไทยลีกสองประจำฤดูกาล สองพัน พันห้าร้อยสิบสี่ ประกอบด้วย ลำพูนวอริเออร์ เมืองกาญยูไนเต็ด และราชประชา เอฟซี หากโฟกัสไปที่โครงสร้างทีมลำพูนวอริเออร์ถือว่าไม่ธรรมดา เพราะว่าการลงทุนเพื่อดึงนักเตะชั้นนำเข้าสู่ทีมด้วยเป้าหมายของการไล่ล่าความสำเร็จจึงได้เห็น อดุลลาโซ อาทิตย์สุนทรพิษ รณชัยรังสีโย แซมมวลปอลคันนิงแฮม ที่เคยสร้างบนเวทีไทยลีกมาแล้ว และฤดูกาลที่กำลังจะเปิดฉากคือการเติมนักฟุตบอลต่างชาติที่มีโปรไฟล์ไม่ธรรมดาเข้าสู่ทีม ทั้งอารีซิโซโกอดีตนักฟุตบอลทีมลิเวอร์พูลจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ รวมไปถึงเจฟเฟนโซเลส อดีตแข้งบาร์เซโลนาในลาลิกาสเปน ความสำเร็จที่ได้มาและการลงทุนที่เกิดขึ้น ทั้งหมดอยู่ที่บ่าและความรับผิดชอบของผู้ชายที่มีชื่อว่า บอสตาล พงศิริ ถาราชวงศ์ศึก ที่นำพาสโมสรแห่งนี้ก้าวขึ้นมาสู่ไทยลีกสอง